ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นความจริงเลย ทุกคนตอนนี้แพนด้าป่วยหนักมาก เป็นมะเร็งในช่องปาก และหัวใจเขาก็เริ่มอ่อนแรงลงทุกวันจากโรคหัวใจ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยาหลังกินข้าวแพนด้าเริ่มมีน้ำลายเป็นมูกสีชมพูเหมือนเลือด เราเลยอ้าปากดูด้านใน สรุปเป็นเนื้องอกฟันกราม การวางยาสลบกับหมาที่เป็นโรคหัวใจมันเป็นอะไรที่ยากมาก
เขาอาจไม่ฟื้นได้
มันเป็นอะไรที่บีบหัวใจมากหลังจากที่เราต้องส่งเขาไปโดดเดี่ยวในห้องผ่าตัด หลังการผ่าตัดเขาก็เริ่มเดินอ่อนแรง อาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากยา เพราะแพนด้าตัวใหญ่น้ำหนักเกือบ 90 โลต้องกินยาเยอะมาก วันหนึ่งเกือบ 2,000 บาท แต่ไม่เป็นไรเมื่อแพนด้าสู้เราก็สู้
หลังผ่าตัดได้ 2 อาทิตย์ อาการเขาไม่ดีขึ้นเลย การหายใจลำบากกว่าเดิม แขนขาอ่อนแรง
ก้อนเนื้อในปากก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ต้องหมั่นวัดชีพจรและอัตราเต้นของหัวใจ กลัวเขาช็อก
หมอบอกว่าหลังจากนี้เป็นการรักษาแบบประคองอาการไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้แล้ว
เพราะหัวใจเขาอ่อนแรงเหลือเกิน
แต่ไม่เป็นไรเมื่อแพนด้าสู้เราก็สู้ เราจะอยู่ด้วยกันไปจนถึงที่สุดนะแพนด้า